สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่วงค่ำๆนะครับ หกโมงแลง ตาหน่อยก็มาเลาะ กอหญ้า ตามแนวหัว คือหญ้าจุดนี้นะครับตายมาหลายรอบแล้วนะครับพอถือฝน เขาก็สิแตกขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นพี่น้องสิเห็นว่า ข้างล่างสิมีแต่ใบที่มันตายไปแล้วนะครับหลายตกมาสลัดออกมาสั่นออก ก็สิช้าจักหน่อยหนึงนะครับเวลาเราเอาไปมัด ว่าสิเกี่ยวไว้จักร้อยบาทนะครับ มื้อเช้า เกี่ยวไปห้าร้อย ให้สร้างนะครับก็อีกสองร้อยให้ ลูกค้าจรนะครับที่มันขี่รถผ่านไปมา ตอนแรกเอามาเก็บตกอีกร้อยหนึ่งนะครับ ในแปลงที่เฮาบ่ได้เก็บเกี่ยวโดนแล้วนะครับมันเหี่ยว มันงามเกินนะครับพอบ่มีน้ำมันก็เหี่ยว นะครับพอฝนมาเขาก็ฟื้นขึ้นมาอีก แตกขึ้นมาใหม่นะครับใบเก่าก็ ตายนะครับพี่น้องสิเห็นว่า ใต้กอนะครับ สิมีใบสีเหลืองๆนะครับ เป็นใบที่เขาตาย ว่าสิมาเกี่ยวหลายรอบนะครับก็บ่ได้มาเพราะว่า เกี่ยวฝั่งนั้นแน่ฝั่งนี้แน่ ก็ค่ำไปบ่ได้ง้อมาทางนี้จักเทื่อ มื้อนี้เกี่ยวหญ้ากินนี่ผสมหญ้าหวานนะครับ อันนี้หญ้ากินนี่นะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งหญ้าหวาน นี่คือหญ้าหวานนะครับพี่น้อง เขาจะมีลำต้นคล้ายๆ ต้นอ้อยผสมต้นข้าวโพดนะครับ หญ้าหวานนี่ขายอยู่สิบห้ามัดร้อย ข้าวโพดนี่สิบสาม สิบสี่มัดร้อยนะครับ ส่วนหญ้ากินนี่สิบแปดมัดร้อย จำนวนมัดกับพอๆกันนะครับ อันนี้เฮาสิ เกี่ยวหญ้าหวานผสมกับหญ้ากินนี่นะครับไปจำหน่ายให้ ลูกค้าสัญจรไปมานะครับที่เพิ่น อยากซื้อๆนะครับ
ต้าบอกว่า แม่
ลูกชายเอารถเข็นมาใส่
สร้างบริษัท
ทำไม
ทำไมไปนางแทน
นะครับลูกไส้เอารถเข็นมาใส่หญ้า อันนี้ก็หญ้าหวานนะครับ หญ้าหวานนี่ทุกวันนี้เขาเอาไปสกัด เป็น เป็นรสหวานนะครับ สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับเอาไปสกัด เอาหัวน้ำหวานมัน
ตั้งบริษัทผลิตเชือก
เอาไปผสมกับ พวกอาหารพวกเครื่องดื่มนะครับ
แล้วพี่ตาก็นึกได้ปะ
ซึ่ง
พี่ตานึกได้ว่าอะไร
ความหวานที่ได้จากหญ้าหวานนี่ สิบ่เป็นอันตรายต่อผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ถ้าผู้ที่เป็นโรคเบาหวานกินน้ำตาลจากต้นอ้อยนี่อันตรายนะครับแต่ว่าจาก หญ้าหวานนี่ไม่เป็นอันตรายนะครับ ได้กี่มัดละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พี่ตามมาได้กี่มัด
นู่นนู่นอันตัวหนึ่งยังไม่มัดเดี๋ยวมา
นี่แปด
โอ้โหไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้า
เก้า ตั้งวันนี้ตั้ง
ก็เอาไปให้แม่เอาตัวนั้นไปให้แม่
ไม่นั่งพี่ตามาได้กี่มัด เอาแล้วนั่งหนูไม่จะไปเกี่ยวไปไม่ต้องเอามัน พี่ตาทำได้กี่มัด
น่าจะครบแล้ว ไม่รู้เท่าไหร่ แปดเก้า
ได้เก้ามัด เหลืออีกเก้ามัดจะได้สิบแปดมัด ตอนนี้ได้ห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง ดินอยู่ข้างล่างตรงนี้ชุ่มนะครับเพราะว่าฝนตกเมื่อวาน ตกแรงมากนะครับ
เอาไปเก็บไว้นี่ก่อนไหมหรือ เอาไปเลยเอาไปเก็บไว้นี่ก่อนหรือ
ก็ทำให้ดินชุ่ม ดินตรงนี้เป็นดินทราย
เอาไปตั้งก่อนบ่
คล้ายๆ เขาเรียกอะไรดิน ดินร่วนปนทรายนะครับถึงน้ำมามันเสีย มันสีหยุ่ยเลยนะครับ ดินร่วนปนทราย บ่แม่นทรายแท้บ่แม่นล้วนแท้นะครับ ถ้าเหนียวเลยก็ดีนะครับ หญ้ากินนี่เขาชอบดินเหนียว เพราะดินเหนียวอุ้มน้ำนะครับจะมีน้ำอยู่ได้นาน เขาจะกินน้ำได้นาน แต่พอหน้าแล้ง นะครับรากเขาจะไม่ลอยนะครับรากเขาจะเกาะอยู่ตามดินได้เขาก็จะไม่เหี่ยวนะครับแต่ถ้าเป็นดินทราย หน้าแล้งนะครับมักเหี่ยวนะครับ พอฝนมากก็ อยู่ได้ แต่ว่าหน้าแล้งมาหญ้ากินเนี่ยที่ดินทรายเนี่ย จะเหี่ยวแห้งนะครับ ตอนนี้มาเก็บตกช่วงแรงๆนะครับ มาเก็บตก เพื่อที่จะ หาค่ากับข้าว ร้อยหนึ่งนะครับ มื้อเช้าสิบ่ได้เกี่ยวมื้อเช้ามีภารกิจ เดินทางไกล ก็เลยมาเก็บตกตอนแรงร้อยหนึ่ง ช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับต้องการหญ้านะครับเพราะว่าฝนแรง ช่วงที่ต้องการหญ้าหลายๆเนี่ยคือช่วงมีนาเมษา พฤษภามิถุนายนนะครับ กรกฎานะครับแต่ถ้าไปสิงหา กันยานะครับก็หญ้าก็บ่ค่อยมีแต่ว่าคนก็บ่ต้องการเขาเอาหญ้าในคันนานะครับ สิไปเริ่มขายใหม่ก็เดือนพฤศจิกา นะครับพฤศจิกา ธันวา แล้วก็มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนานะครับ กรกฎากรกฎาเนี่ยก็จะปรับปลายนะครับ พอไปสิงหากันยาคือปีหนึ่งนี่สิบสองเดือน สิขายพอดีอยู่สองเดือนนะครับ
มันเป็นอะไรก็สร้างก็จะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็มีลูกค้า ประจำเป็นสั่งนะครับเพิ่นก็มาเอาตลอดอยู่นะครับแต่ก็ว่า ช่วงหญ้าหลายๆนะครับ มิถุนากรกฎาสิงหา กันยานะครับหญ้ากินนี่จะออกเยอะนะครับ บางคนก็ไปตั้งขาย บางคนก็ เกี่ยวให้ลูกค้าประจำ
ตอนใหญ่ๆเนาะแต่ว่า น้ำบ่มา
แปลงด้านข้างนี่จะเป็น เพิ่นเฮ็ด สวนผสมนะครับมีพืชผัก ต้นไม้ เยอะแยะนะครับมีมะพร้าวมะนาวมะกรูดส้มโอ มะม่วง นะครับที่เพิ่น ปลูกไว้ แล้วก็มีหญ้าอยู่ข้างล่างนะครับ น้อยนานะครับไม้ยืนต้นก็มีนะครับพวกไม้สักไม้ยางไม้ มะค่าโมงนะครับ ไม้แดง ครบร้อยหรือยัง ยังไม่ครบ เหลือกี่มัด ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากช่องอีสานลั่นทุ่งหนึ่งเก้าเก้าสองไว้ทำเลยนะครับเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ